สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนโหลด GTA โอ้สอนไม่ใช่ครับสอนโหลด CO อย่างที่ผมสัญญาไว้ที่จะบอกว่าสอนโหลดครับ แล้วก็มาที่ โหลด CO นี่ วันนี้ครับ CO บวกหมดเลยเนี่ย นี่เราก็คลิกเข้ามาแล้ว มีทั้ง มีเนี่ย CO 3ก่อนนะเนี่ย แป๊บหนึ่ง เราก็รอแป๊บหนึ่ง จังหวะนี้เราก็ไป เนี่ยโหลด CO 4 5ครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็เนี่ย นี่ครับ นี่ อะไรวะนี่ CO แล้ว CO 4ครับ แล้วก็รัน เนี่ยครับแล้วก็ next แล้วก็ เอาไปไว้ที่ไหนครับ ไว้ใน GTA ได้ครับ นี่ แล้วก็ไว้ไปเลยครับ แล้วก็ CO 4ครับ นี่ก็ CO 3นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาที่นี่ครับ เราดาวน์โหลดไปแล้ว นี่ ก็ CO 4นี่ก็ CO 3ครับCO 4สำหรับ ติดตั้งทันทีเลยนะ แล้ว CO 3เนี่ย นี่ไม่ใช่ครับ นี่อันนี้ นี่ อันนี้สำหรับ ลากครับเนี่ย แต่ว่าก็ GTA มา นี่ คุณก็อย่างเนี้ยไม่ใช่ครับลากอย่างเงี้ย เอามาวางไว้ได้แล้วนี่ ก็เนี่ย นี่ นะครับ และ CO4 เนี่ยมันจะขึ้นมาเมื่อเขียน CO4 อะไรเนี่ยนะ บางทีถ้ามันซ้ำกันก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ สำหรับการสอน โหลดเนาะ โหลดอะไรเมื่อกี้อะไรแล้วอะ CO ทั้งสอง CO แล้ว ผมก็ขอจบการสอน CO เป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับ Clio นะ Clio พูดผิด